สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามผู้บริหารก่อนเลยนะคะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คำถามทำไมเลือกน้องฟรีนเป็นพรีเซนเตอร์ อันแรกเลยตามองตา ตาสวยมาก เป็นคนที่ตามีเสน่ห์
คุณค่ะ
อา แล้วก็เวลาที่เขายิ้มเนี่ยมีเสน่ห์ในตัว ความสามารถก็รอบด้าน เราอยู่กับน้องฟรีนตั้งแต่เริ่มต้นนะ เห็นบอกว่าอยู่ด้วยกันหลายปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการของน้องเนี่ย เห็นความสามารถหลากหลายอย่าง แล้วก็เป็นความสามารถที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
อ้อ
หนูพัฒนาไปเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ยเวลาทำงานด้วยกันก็รู้สึกประทับใจ
ขอบคุณค่ะแม่
มีความตั้งใจมาก สำหรับคนนี้ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ คือเวลาไปทำงานเนี่ยเขาจะมี energy อยู่ในตัว เป็นคนที่มีชีวิตมีสีสันน่ะ
อา
อา แล้วก็เวลาคนดูแล้วเนี่ยทำให้มีพลัง มี inspiration ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ
ค่ะ
แล้วก็เลย IN2IT ไม่ ไม่อยู่ได้ยังไงสิ ก็ต้องเข้าแล้วสิ
อา <laughs>
เออ นี่แหละคือความประทับใจที่มีกับน้องค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
แล้วกับฟรีนล่ะคะที่มีการร่วมงานกับ
โอ้ ดีใจมากค่ะ รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นแฟนคลับ
ค่ะ
IN2IT ตั้งแต่ตัวเล็ก
ค่ะ
ๆตั้งแต่มหาลัยคุณแม่
อา
แล้วผลิตภัณฑ์เขาดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
พอได้เป็นพรีเซนเตอร์เองก็รู้สึกว่าถูกต้องค่ะชอบมากยินดีมากเลยค่ะ
โอ๊ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ค่ะ
สำหรับการจัดงานในวันนี้ล่ะคะการจัดงานในวันนี้
การจัดงานในวันนี้ เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช
ผลิตภัณฑ์คุณภาพดีเป็นลิปสติก
่
Click Click Lipstick เนาะ แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
lip oil ด้วย
ใช
แล้วน่อกจากนั้นยังมี Eyeliner ตัวใหม่ที่แบบเส้นเล็กมากค่ะ แล้วเราก็ไป X กับ Watsons แล้วก็ทำให้เกิดงานในวันนี้ ที่สำคัญที่สุดคือเราอยากให้แฟนคลับได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับน้องฟรีนแบบ
ใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดมาก ๆ นะคะ สำหรับใครที่เข้าไปดูบรรยากาศข้างในจะเห็นว่าระยะห่างแทบจะไม่มี คืออยู่ใกล้ชิดกันจริง ๆ เลยทำให้เราได้มีโอกาสเกิดงานนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วกับฟรีนล่ะคะกับกิจกรรมในวันนี้เป็นยังไง
โอ้ วันนี้ วันนี้สนุกมากค่ะ คือส่วน ส่วนใหญ่เวลาเราเจอแฟนคลับอะ มันจะค่อนข้างที่จะแบบ ต้องแบบต้องมองอย่างเงี้ย แล้วก็ถึงจะเห็น แต่วันนี้ก็คือใกล้ชิดแบบ Exclusive จริง ๆ แล้วก็มี
ค่ะ
ตัววิดีโอเบื้องหลังของฟรีนด้วยที่ทำงาน IN2IT ค่ะ ใช่ ก็มาเปิดที่นี่เป็นที่แรกเนาะ
เป็นที่แรก ใช
ใช่ค่ะ
่ๆ
ก็ ดีใจแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงคะ
วันนี้ขึ้น Twitter ติดอันดับ หนึ่งแล้วนะ
ใช
เออประทับใจมาก
่
ๆ สำหรับคนที่เข้าไปอยู่ข้างใน ก็จะเห็นว่า อุ๊ย ฟรีนไปร้องเพลง หัวใจฟรีนเต้นแค่ไหน
อา <chuckles>
อา มีหัวใจหยุดเต้นเปล่า? ไม่นะ ไม่นะไม่นะเครื่อง
ไม่มีแม่
เครื่อง เออ บอกเดี๋ยว อ่า การวัด การดูสายตาระยะใกล้ชิด่มาก
ใช
ซึ่งเป็นการจัดที่เราอยากจะให้แฟนคลับของน้องฟรีน และแฟนคลับของ IN2IT แฟนคลับ Watsons ได้มีโอกาสใกล้ชิดกัน แล้วก็อยู่ดูแลหัวใจซึ่งกันและกันไป
สำหรับแคมเปญต่อไปล่ะคะหลังจากแคมเปญ
แคมเปญต่อไป แม่ผู้ให้
อืม มีแน่นอนใช่ไหมแม่ <chuckles>
เดี๋ยวแม่จะบอกอีกทีหนึ่ง มีคนบอกว่าลูกสะใภ้ไปไหน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่
เอ๊ะอา
<chuckles>
ก็คงมีอะไรที่ใหม่ ๆ มาให้ดู แล้วก็เห็นว่าไปตามหาน้องฟรีนที่ Watsons ได้นะคะ หรือว่าช่องทางอื่น ๆ ที่
ก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะใช่
ที่มีลิปคลิกคลิก อามี Eyeliner หรือต่างจังหวัดก็มีนะ <chuckles> ให้ตาม
ใช่ต่างประเทศก็มีแม่
ต่างประเทศก็มี
อา
ใช่ Thank you for everyone for today <laughs> โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาสร้างสีสันให้พวกเราในวันนี้ แล้วก็สร้างความสุขเล็ก
ได้เลย
ๆ น้อย ๆ น้องฟรีนเป็นคนที่น่ารัก น้องฟรีนเก่ง น้องฟรีนน่ารัก ตาสวย ปากสวย
ขอบคุณค่ะ
อา
<chuckles>
เต้นเก่งด้วย ร้องเพลงเก่งด้วยนะคะ ยังไงก็ฝาก IN2IT ด้วย
ใช่
ได้ข่าวว่าของขาดตลาด
ค่ะ โอ้โฮ ไม่อยากจะบอกเลยว่าทันทีที่วางตลาด วางปุ๊บ ช็อตเลยค่ะ
เป็นไงคะแม่ ผลิตไม่ทัน
โอ๊ย ขายดี
อ้อ
คือทุกคนแบบสนับสนุน IN2IT สนับสนุนน้องฟรีนมาก
ใช่
ๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกแรงใจที่ให้การสนับสนุนลิปของเรา ทันทีที่เปิดตัวปั๊บ
อ
โอ้โฮ ต มันปังมากๆเออ
ืม ค่ะ เห็นไหมล่ะ
มาก ๆ แล้วก็เห็นกับตาด้วยนะว่า น้องฟรีนก็ไปแอบใช้ลิป
นี่อยู่
เบอร์อะไรนะคะ เบอร์อะไร?
ศูนย์สี่ กับเบอร์ สิบ แล้วก็เบอร์สาม
อา
ชอบมากแม่
อา น่าชอบมาก ไม่ใช่ใบ้หวยนะคะ <laughs>
เมื่อกี้แอบเติมเห็นไหมเป็นคลิก
แอบเติมมา
ๆวาว
คลิก ๆวาว
ๆ
ๆ อา เพราะว่าทันทีที่เติมปั๊บ ปากมหาเสน่ห์จะมาทันที <chuckles> เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะแม่อื
อา
ม
ถ้าอย่างนั้นขอฝากไว้
ฝากอะไรหน่อย
ฝาก ฝาก IN2IT ฝาก ฝากทั้ง เอ่อ ตัว Eyeliner ค่ะ แล้วก็ลิปใหม่ของน้องฟรีน Click Click ใช่ มีทั้งหมด
ค่ะ
สิบ เฉดสีเลย ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาเติมสต็อกเรื่อย ๆ ค่ะทาแล้วก็จะปากฟูปากฉ่ำเลย
ค่ะ อา
ฝากด้วยนะคะทุกคน
ขอบคุณมาก ๆเลยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มีหลายคนแอบเอามาโชว์เลยตอนนี้ว่า ฉันมี ฉันมีนี่ไง
เออนี่ๆ ๆ ๆ <chuckles>
อานี่ค่ะ นี่ ขอบคุณมาก
แม่เดี๋ยว insert ทำแบบสวย ๆใส่กล้องค่ะ
ๆ อาอ๋อค่ะ
แบบ อย่างเงี้ยค่ะอา
อาๆ
อะไรอย่างงั้นคุณแม่
ๆ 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 ๆ
อา